นี่มาแล้วนะคะ
ไม่ได้ถ่ายใครมาถ่ายหลานสาวน้อยๆเอาปูสาดเอ้ยลาปูสาด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะลูก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เป็นเป็นหรือเปล่าสวัสดีค่ะเร็วๆ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้ยเพิ่นมาเบิ่งทางผี
สวัสดีค่ะแม่
มันก็เห็นแต่เห็นแต่แม่แล้วสิเหลือแม่เด้ผู้แม่อยู่
เจ้ามันยังเอาลงไปเลยว่ะ
สวัสดีค่ะ
มันเอ็ดเป็นเธอสวัสดีค่ะเอ็ดดูเอ็ดดู
เจเข้า เข้าสู่ช่องตาชานมากกอกนะครับ
สวัสดีปู่ลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ เออ เอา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 
อย่าไปพึ่งก็ได้ มันจะไปถึงประสาทนะล่ะ
พอแล้ว พอแล้วหนู พอแล้ว พอแล้วจ้า
จะเอาลงไปเออ
พอแล้วจ้า พอแล้วจ้า ไปดูนะแต่ขนของขนโต๊ะหมู่บูชาลงเขาจะขึ้นไปถ้ำแล้ว เอาลงมาเด้อเอาลงมาเด้อผู้เด้อ เด้อเอาลงมาละเด้อเอาลงมาเด้อน้อยๆเอาลงมาเด้อผู้
ป้าเอ้ยสาดมันเปะบ่บันเลย
เอาลงมาละเด้อ
สาดมันเปะ
อืม
ฮะ ตาคนอื่นมาแล้วเอายังมาดู
เออ
ผู้ปนิ่นกับมาลาอยู่หลานวะนำตา
มันบอกคนละภาษา
เอาไว้เอาไว้ลูกเอ้ยลูกเอ้ย
คนละภาษา เออคนละภาษา
เอาไว้เอาไว้ว่ะ
อืม
เอาสวยใส่เดี๋ยวนี้ดินี่
อ่า ฮะฮะ
ย่อเอามาละเลนไปกันกอดกูบ่านะ
ฮะ เออ
กอดฮึบไปบ่แม่
กอดก็ไม่เป็นไรไม่จะให้รู้จากนิติภาวะ ตาจะเอาขนมให้
นักยัง
เอ้า
นักแบง
เขาจะไปไหน
ไม่ได้เอาเลยเด้อแบงมื้อนี้นะคะมื้อเพิ่นสิบ่ได้อันโต
โอ้โห เยอะแยะกันมาดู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 ตัวเล็กมาดูมาดูมาดูตัวเล็กมาดู ให้ดู ดูหลานสาวน้อยๆมาดู
เปลี่ยนกัน
เออ
เอ้า
อ้าว
ใครนี่หัวยงยงนี่
นางเอกน้อย
เมื่อไปน้ำมีเก่งเด้อผู้เล่นน้ำมีออกผู้ใดผู้
เออ
ได้เอาเด็กน้อยก็ได้บ่
เออ
ได้อยู่นะผู้ปกครอง
ได้ หวัดดีจ้า
ไม่เป็นไรถ้าอยู่กับ
หวัดดีป้าหยอง
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีจ้ากล้องยาวด้วยนะสวัสดีกล้องยาวแล้ว
หวัดดีหยอง
สวัสดีจ้า
หวัดดีหยอง
โอ้
หยองไปหยังหยองมาวัดบ่
อ่ะมันเหลียวโอ้ยมันมันมันกลับกล้องไม่ได้ลูกเอ้ยเพราะว่า
มืออันอัน
กล้องแม่น่ะมันมันราคาบ่แพง
<laughs>
กล้องอีแม่ราคาบ่แพงมันก็กลับกล้องบ่ได้เด้ออยากให้ดูนะคะ
เพราะของของตาก็กลับบ่ได้ของตาก็กลับบ่ได้
ถ้าทำคลิปมันกลับไม่ได้จะตาแต่ถ้าไลฟ์
อืม
กลับไม่ได้ย่าก็เหมือนกัน
สดก็กลับได้อยู่
ได้
แม่นบอก
ก็เหมือนกัน
นี่ กลับไม่ได้
มามาอีเบอุ้มมา
คน
เดี๋ยวน้องไอ้ต่อยเรากินกาแฟแล้วนะแต่เอ้ย
ถ่ายให้หน่อย เดี๋ยวจะไปเอาเสียวนะ
มันขึ้นมากันไหน ตอนนี้นะคะนี่ก็
พิมพ์
พิมพ์มาเลย
ตัวเด้อ
อ่า
ผู้ชายนะ
เอาโต๊ะหมู่บูชาวันนี้จะ
นี่นี่นี่แพ้แพ้
นี่นะ
เอาโต๊ะหมู่บูชาขึ้น
ใครบ่มีกงกระพ้ายนี่เด้อแพ้เด้อแต่เด้อแพ้
น่ะนะแพ่น่ะจะสนวน
ถ้ำผาแอก
ฮะ
เจ้าน่ะ
ด้วยกัน
ใส่แพร่มัดขึ้นมันสิบ่เมื่อยจ้าเฮ็ดคือของข่อยน่ะนะ
มัดขึ้นบ่เฮ้ย
ครับบ้านนี่น้องประเจงเอ้ยญาติเด้
นั่นล่ะ
ตอนนี้นะคะ
เออเออแต่แต่แต่ลูกกัน
นี่ครับแม่ว่าอยู่ครับบ้านละเจ๋ง
เอาแม่ไปเอาเงินแม่ไปเอาเงินนะ
นี่นะคะ
ตัวเทิง อืม
คือคนดอยคนป่า
นี่นะคะ คุณดอยจะขึ้นเขาเลยนะคะ เอฟ ซี
จะขึ้นไปแล้วนะ
จ้ะ
แต่เราคนใดบ่มีแบ่งบ่
อันนั้นแต่ทำไมทำไมมัดเป็นจุ่มกันจังเลยคะ
เออทีแรกๆมันก็
มัดอันนี้ก็ได้มัดกระไพ่เอา
อ๋อ
เออเขาแยกอ้อแล้วซอยเดียวเอาคนละอันนั่นเลยเนาะ
เออแยกแยกก็เอาเพิ่มผู้อื่นเขาคืน
อ่าได้ไหมสนวนมัดแบบนั้น
ได้เฮ้ยคนก็กระพายขึ้นตรงนี้นะเฮ้ย
กระไผ่เอาแล้วเป็นเดียว
นั่นนี่เฮ้ยเอ้ยนี่เฮ้ย
ไม่ถ้ามันหลายอันตอนนั้นก็แบ่งออกมาได้
เออตอนนั้นก็แบ่งออก
นี่ครับจะขึ้นเขาทางตรงนี้นะครับ
มาตัวกับลุงหวานนะคะ
มามาเลยเขาโอ้ยดีดีแล้วดีแล้วมามามาที่ไปซิเลอร์กัน
สายฝน
แค่ดำ
แกงจะป่าแล้ว
สายฝนมาถ่ายนะสายฝน
เอาเลย
ถ้าถ้า
คนไม่ถ่ายแล้วคนพลาด
เออเดี๋ยวไปหาไม้นั้นข้าวเดี๋ยว
หาไม้เขาเลย
หาไม้คันเท้าข้าวเดี๋ยว
โอ้
เปลี่ยนเดี๋ยวได้พูด
ตาชานต้องใช้
หาไม้คันเท้าข้าวเดี๋ยว
ไม้คันเท้านะคะ
ล้วน เพื่ออะไรครับเปลี่ยนอย่างห้าก็ได้
อันดีหัวแพะโอ้โห
โอ้ไม้คันเท้าหลายอยู่
ได้แล้วบ่ฮะ
ได้แล้ว
มีเนี่ยของเพิ่นของเพิ่นมีเนี่ย
ได้
ได้แล้วได้แล้วมาบัดนี้
คอยางนะ
ไม่เป็นไรไม่ใส่เกลือบูด
ก็เปลี่ยนกันเนาะ
ครับเปลี่ยนการเปลี่ยนการกับลุงหว่างเด้อเปลี่ยนการกับลุงหว่าง อันนี้มันเป็นโต๊ะใหญ่เออ เปลี่ยนกันกับลุงหว่าง อืม
น้ำกระเพาะอันนี้ก็
เออเอาอันนี้
ครับตอนนี้ก็เรากำลังเอาโต๊ะหมู่บูชาขึ้นไปไว้บนถ้ำพระเอกนะครับ ไปไว้บนถ้ำพระเอกเพื่อประดิษฐานไว้ ที่ถ้ำพระเอกเพราะว่านาเตได้ นาเตได้อธิษฐานว่าจะซื้อ โต๊ะหมู่บูชา
โอ้ตอนนี้นะคะได้แล้วนะคะนี่
ไว้ตอนที่ไปคัดเลือกทหารนะครับ
นะคะเขาเรียกว่า
ตอนที่ไปคัดเลือกทหารถ้าหากไม่ติดทหารก็
มดตะนอย นะคะคนละ
จะซื้อโต๊ะหมู่บูชาก็เลย
ก็
นาเตก็เลยมีโอกาสมีเวลาก็เลย ซื้อโต๊ะหมู่บูชาขึ้นไป วัดถ้ำพระเอกนะครับก็มี ครอบครัวตาชาญนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ เอ่อลุงวาง
ก็ได้นะแต่
แล้วก็ เมียผู้ช่วยแถนแล้วก็ย่าอาซิ
โอ้
เอ่อแล้วก็น้าตายแล้วก็ตาชาญแล้วก็เบ่าวต่อย
ไม่รู้
แล้วก็
แต่ค่อยมาแล้วจะเขาไปใช้แล้ว
แล้วก็
ค่อยมาเราบ่เห็นแล้วจะไปใส่
เออ คุณนวลตา
แรกหุ่นน่ะเบิ่งเอา
นวลตาเป็นช่องใหม่นะครับนวลตาเป็นช่องใหม่
สาวนวลกกอกค่ะ
นวลตากกอกนะครับ ครับเป็นช่องใหม่ครับไงก็ขอ ฮะ
เราเคยเอิ้นนวลตาแล้วก็นวลตา
เอาพูดใหม่พูดใหม่ช่องอะไร
สวัสดีค่ะ
ช่องอะไรช่องอะไร
สาวนวลกกอกค่ะ
โอ้เออสาวนวลกกอกนะตาพูดผิดเด้อ
ฝากให้ร้านหน่อยจ้ะจ้า
สาวนวลกกอกตาพูดผิดเมื่อกี้
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
เออ
ฝากช่องสาวนวลกกอกด้วยค่ะ
เป็นเป็นน้องสาวเบาต่อยแหละช่องของเบาต่อยแหละอืม
อ่ะชิ้นเล็กให้ค่อยก็ได้เอาใส่ใส่กระเป๋าออนก็คงจะได้มั้ง เนาะนาเตลนี่
อืม อืมใส่กระเป๋าก็ได้เอาสะพายเอาก็ได้
นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ค่อยถึงอันนั้นก่อนนะเดี๋ยวค่อยจะเพราะว่ามันขามันสั้นมันน่าจะ
แบ่งแบ่ง
เออ
ล้มอยู่
กันถือนะครับผม
อ่ะนี่ใส่กระเป๋าออนค่อย ค่ะ
เออ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
เดี๋ยวเราสวัสดีจะได้
ขอบพระคุณนะคะ
พอขึ้นมานี่ก็เป็นลม สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวก็ตาก็เดินทางขึ้นก่อนนะครับอ่า เดินทางขึ้นก่อนนะครับ เออ
นี่เออนั่นแหละมันโมะมันแข็งสั้นได้ตัวนี้น่ะ ตอนตะกี้น่ะเอาขายาวนะมันมีหลมแล้วเนาะมันติดขาเนาะ
เข้าป่าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเข้าป่าแล้วอืม เข้าป่ากำลังเดินขึ้นเขาแล้วครับ เส้นทางขึ้นเขานะครับ นี่ก็ไปกุฏิพระอาจารย์นะครับ ไปกุฏิพระอาจารย์นะครับ นี่ก็คือป้าย นัตถิ อะไร นัตถิตัญญาสมานาที แม่น้ำ สมด้วย อะไรตัณหาไม่มีอะไร เดี๋ยวจะอ่านไม่ค่อย ห้ามส่งเสียงดัง นัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำสมด้วย ตัณหาไม่มี
ที่มันข้ามขาอีก ตาชานก่อน ตาชานก่อน แม่พี่เจ้าคือหางแท้ กับตาชานและน้องเต มีแต่หันกระโดดด้วยเฮ้ย มาแต่ที่แรกๆ นะคนเลยจ้ะ ทำได้เลย ตา เอาไปทำเลยคะนี่นะ
ทำง่ายละ
ทำได้อ๋อ
ตะกี้ว่าสิไว้ทำพระ
อ๋อ
โอ้ไว้ทำง่ายเลยบ่ตา
อาจารย์เพิ่นว่าเอาไว้ทำง่ายพี่ละ ก็เลยเอาไว้ทำง่ายพี่ แล้วเพิ่นยังเพิ่นยังสิเอาไปไว้ทำพระ เพราะว่าทำพระมีทันใด แต่ว่าเฮาเราไปไว้ทำพระเลยบ่วะ
แต่ทำได้ก็ดีนะไม่ได้ตู้ไหน
ได้
ได้บ่
ได้หมู่หนึ่งหมู่น้อยเด้
ตาตาอย่าลืม อย่าพามีแม่นอย่าลืมบ่พิษ ขอคนนะปกไหม เฮ้ย
ทำเป็นเหรอ
อ่ะเห็นเห็นตาไหม
เห็นแล้ว
เฮ้ยมวย <laughs> ได้หรือยังตา
ได้แล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
แต่แต่ไม่เห็นหัว
ไม่เห็นหัว
เฮ้เห็นอยู่
เห็นอยู่
เห็นอยู่จ้าเนี่ย
เออเห็นเท่านี้ก็พอละ
โอเค อ่ะ ก็จะไล่ไปนำทาง
โอ้ยแม่พี
จ้า
แม่พีทำหน้าปกเป็นโอ้ไหลไหล
ไลค์ค่ะยาตา
ไหลเออ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ โอ้ย
โอ้ย
ตอนนี้นะคะ <laughs> หอบนะ ตอนนี้เราก็ เดินทางนะคะขึ้นถ้ำพระแอะนะคะกับเจ้าชานะคะกับน้าแต่นะคะก็มีหลายๆคนนะคะแล้วก็ มีนะคะน้องใหม่ของเรานะ
สวัสดีค่ะ
สาวนวลกกอก
ข้าวเหนียวกกอก
น้าฝนนะคะ
เดี๋ยวก็ถึงที่พักแล้วนี่
ก็จะไม่มีแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็ถึงที่พักแล้ว
หอบนะคะ ขึ้นเขานะคะ
เดี๋ยวก็ถึงที่พักแล้วที่พักแล้ว
ตอนนี้นะคะ อ่าตาชาญต้องใช้ตัวช่วยนะคะ
เดี๋ยวก็มาพัก เออ
คือไม้นะคะไม้ยันขึ้นไปนะคะ
ขึ้น
เอฟซี
พ้นแล้วหนึ่งพัก
พ้นแล้วหนึ่งพักไว้ใช่
พ้นแล้วหนึ่งพักก็มาพักผ่อนตรงนี้
ตอนนี้นะคะเราก็ช่วยๆกันนะคะเหมือนอ่ามดมดขนไข่นะคะนี่นะคะ เอฟ ซี นี่
ใช่ใช่
คนละชิ้นเนาะ
ใช่
ถือช่วยเหลือกัน
นี่ก็เป็นที่พัก เวลาเรามาเหนื่อยๆเราก็พักนะครับ
อ๋อพักตรงนี้ก่อน
ครับ
ค่ะ
พักตรงนี้ก่อนนะครับ
พักรอเพื่อนก่อนเนาะ
รอเพื่อนก่อน
ก่อนนะร้อน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากเอฟ
เอาก็คือ
ซี
ก็คือว่าตาไหลสด
เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ